ปลายเดือนตุลาคม ณ วัดแห่งหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นวัดใหญ่ประจำจังหวัด พระเถระเณรชีที่จำพรรษาอยู่ณวัดแห่งนี้แทบไม่เคยรู้จักคำว่าลำบากยากเข็ญเลยสักครั้ง ความเจริญรุดหน้าของสังคมและวัตถุอำนวยความสะดวกสบาย ประกอบกับที่วัดนี้เป็นวัดใหญ่ และพระผู้ใหญ่หลายรูปเป็นพระเถราจารย์ ชื่อเสียงจึงถูกนำมาสู่วัดนี้ และตามด้วยผู้คนทั้งรวยจนต่างนำข้าวปลาอาหารของใช้มาถวายอย่างคับคั่งเรียกว่าการบิณฑบาตนั้นไม่ต้องเอ่ยถึง เพียงแค่ประตูวัดเปิดในตอนตีห้า ผู้คนที่ยืนออรออยู่พร้อมอาหารข้าวปลา ก็แห่แหนพุ่งเข้ามาราวกับมีงานมหรสพ มันเป็นเช่นนี้อยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน นั่นถือเป็นเรื่องดีสำหรับนักบวชทั้งหลาย เพราะนอกจากโยมๆจะมาถวายข้าวเพื่อเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงชีวิตแล้วสิ่งที่จะตามมาด้วยคือ ปัจจัยจำนวนมาก ทำให้พระหลายรูปมีเงินเก็บเรือนหมื่นเรือนแสนทั้งๆ ที่บวชได้เพียงพรรษาสองพรรษาเท่านั้น แม้จะเป็นเรื่องดีกับพระหลายรูป แต่กลับมีพระสงฆ์รูปหนึ่งที่เกิดความคิดขบฏ แม้ตนจะเป็นพระลูกวัดของที่นี่ก็จริงแต่กลับอยู่อย่างแปลกแยก กุฏิที่พักซึ่งญาติโยมสร้างถวายเอาไว้ใหญ่โตท่านไม่เคยอยู่กลับไปปลูกเพิงพักเล็กๆอย่างป่าละเมาะที่เมื่อก่อนเคยเป็นป่าช้าผี จะออกมารวมกับพระรูปอื่นก็ช่วงมีงานหรือการทำสังฆกรรมเท่านั้น พระรูปที่ว่ามีนามว่าพระสม หรือที่พระในวัดรูปอื่นๆเรียกขานท่านว่าพระสมผีบ้า รอบนี้จะไปทางไหนล่ะสม ขึ้นเหนือหรือลงใต้ เสียงหนึ่งเอ่ยทักขึ้นในตอนเช้ามืดขณะพระสมเก็บข้าวของที่จำเป็นยัดลงยาม ยังผลให้พระหนุ่มหยุดมือเงยหน้ามอง เมื่อเห็นเป็นว่าผู้ใดก็ปรับเปลี่ยนอิริยาบถเปลี่ยนนั่งพับเพียบเรียบร้อย ไม่ไปไหนไกลเท่าไหร่หรอกครับพระอาจารย์ ครั้งนี้กระผมจะไปที่บ้านโคก ปริวาสครั้งก่อนกระผมได้ยินข่าวจากสหายธรรมว่ามีวัดร้างอยู่ที่นั่น ต่างว่าสามารถพัฒนาได้กระผมอาจจะขอจำพรรษาอยู่ที่นั่นเลย พระครูสุรชัย เจ้าอาวาสวัดและยังรั้งตำแหน่งเจ้าคณะอำเภอ เลิกคิ้วสูงเมื่อคำถามของตนได้รับคำตอบเช่นนั้น ท่านรู้จักพระสมมาตั้งแต่สมัยที่พระหนุ่มเป็นสามเณร พระอาจารย์ของท่านพาสามเณรสมมาฝากฝังให้ดูแล บอกว่ารับตัวมาจากทางเหนือ เป็นคนมอญพ่อแม่ถูกโจรฆ่าตาย และท่านไปพบเข้ากลางป่า พาไปบวชแล้วให้ออกติดตามพระอาจารย์ไปตามป่าตามเขาอยู่หลายปี จนกระทั่งพระอาจารย์ท่านเกิดอาพาธไม่อาจออกป่าเดินธุดงค์ได้อีก เกรงว่าพระสมจะเขวงแล้วหลงทางจึงพามาฝากไว้กับหลวงพ่อสุรชัย ซึ่งตอนนั้นท่านเป็นเพียงรองเจ้าอาวาสเท่านั้น ดังนั้นสาวิชาส่วนใหญ่ที่พระสมมีติดตัวจึงมาจากการสั่งสอนของท่านเช่นกัน วัดร้างที่บ้านโคกเหรือ อืม หลวงพ่อสุรชัยครางออกมาอย่างใช้ความคิด จะไหวหรือสมเอ๋ย เธอก็รู้ว่าการจำพรรษาอยู่ที่ใดที่หนึ่งเพียงรูปเดียวนั้นเป็นไปได้ยาก ฉันเข้าใจที่เธอมองว่าความเป็นอยู่ของวัดที่เจริญแล้วแห่งนี้มันขัดกับคำสอนของพุทธองค์ขัดกับหลักธรรมที่เธอยึดมั่น แต่พระสงฆ์องค์เจ้าจะไปตั้งตัวเป็นไม้สูงขวางคลองตลอดมันไม่ได้ น้ำป่าไหลบ่าเข้ามาใส่ยามใดก็มีแต่ต้องไหลตาม ไม่ก็ต้องผุพังหักกลางเท่านั้น เอาที่เหมาะที่ควรเถอะนาสมเอ๋ย กระผมไม่ได้คิดทำตัวเป็นไม้ซุงขวางคลองเลยขอรับพระอาจารย์ ผมเป็นเพียงไม้ซิกเล็กๆเท่านั้น ตอนนี้คลื่นน้ำที่ถาโถมพัดไปทางไหนพบเกาะหินแก่งทรายที่ใดก็จำเป็นต้องหยุดหากถูกขวาง เพียงแต่กระผมยังเป็นพระหนุ่ม ยังอยากเรียนรู้โลกกว้างเพื่อค้นหาความจริงของหลักธรรมอีกมาก การจะมาเจ้าจุกจองจำตัวเองอยู่ที่นี่เพียงแห่งเดียวเห็นที่จะไม่สำเร็จนะขอรับ เอาเอา เอาตามที่ต้องการเถอะ หลวงพ่อสุรชัยว่า แต่ขอให้จำเอาไว้อย่าง เธอไม่ได้เป็นเพียงศิษย์ของพระอาจารย์ของฉันเพียงผู้เดียวเธอยังเป็นศิษย์ฉันด้วย ฉะนั้นต้องเอาคำสอนที่ได้รับไปปฏิบัติตนให้ดี อย่าให้ออกนอกลู่นอกทางเด็ดขาด เข้าใจที่ฉันสื่อไหม ขอรับ ว่าแล้วหลวงพ่อก็เดินจากไป เหตุที่ท่านพูดแบบนั้นด้วยรู้ดีว่าพระสมหาใช่ใฝ่หาแต่การหลุดพ้นเพียงอย่างเดียว ความจริงแล้วพระหนุ่มผู้นี้ยังฝักใฝ่เรื่องของคาถาอาคมอีกด้วย ตัวของหลวงพ่อสุรชัยเองก็เป็นผู้มีวิชา นั่นจึงทำให้ญาติโยมเข้าหา แน่นอนว่าพระสมซึ่งเป็นศิษย์เพียงคนเดียวของท่านย่อมได้รับการถ่ายทอดทุกสาวิชาด้วยเช่นกัน แต่ก้นบึ้งแห่งความต้องการของพระสมนั้นลึกจนเกินหยั่งถึง ทุกๆสอนวิชาที่หลวงพ่อสุรชัยถ่ายทอดให้แล้วร่ำเรียนจนสำเร็จนั้นไม่เพียงพอ พระสมยังสอดแสวงหาอาจารย์ดีทั้งทางภิกษุและฆราวาสเก็บเกี่ยวเอาความรู้ทั้งหลายเข้าไปไว้ในตัว นั่นจึงทำให้พระสมกลายเป็นพระผีบ้าในสายตาคนอื่นๆปลีกตัวออกไปจำวัดอยู่เพียงลำพังโดยให้เหตุผลว่าการอยู่รวมกันเป็นกลุ่มก้อนกับพระรูปอื่นทำให้ไม่มีสมาธิในการทบทวนวิชาคาถา ท่านไม่สงบ หลวงพ่อสุรชัยทิ้งตัวลงนั่งกับเก้าอี้ไม้หน้ากุฏิ เมื่อมองผู้คนหลายสิบที่ต่อแถวเข้าพิธีเพื่อรออาบน้ำมนต์พลางถอนใจยาว แต่ก่อนมาหลัง สมัยที่ท่านร่ำเรียนวิชาต่างๆกับพระอาจารย์จนสำเร็จ หลวงพ่อสุรชัยไม่ได้ต้องการให้เป็นเช่นนี้ ท่านไม่ได้ต้องการให้ตัวเองเด่นดังจนมีผู้คนเข้ามาไม่เว้นวัน ท่านเคยช่วยเหลือผู้ที่ถูกผีเข้าแก้ไขผู้ที่ป่วยเป็นโรคร้ายซึ่งหมอปัจจุบันลงความเห็นว่าไม่รอดให้หายได้ที่ทำไปนั้นเพียงต้องการช่วยเหลือให้เขาหรือเธอพ้นภัย กลับกลายเป็นว่า มันดึงเอาชื่อเสียงให้หลั่งไหลเข้ามาหาจนหน้าเวียนหัวจะมาแก้ไขตอนนี้ก็สุดทางเสียแล้ว สายวันเดียวกัน พระสมแบกกลดสะพายย่ามเดินเข้าไปกราบลาหลวงพ่อสุรชัยซึ่งเป็นพระอาจารย์ ท่านกล่าวให้พรด้วยแววตาเศร้าด้วยว่ารักและเอ็นดูพระหนุ่มผู้นี้ประดุจบุตรในไส้ อย่าลืมที่ฉันสอนนะสม เอาเท่าที่เหมาะที่ควรอย่าให้มันถลำลึกเกินไปจนกูไม่กลับเด็ดขาด ขอรับพระอาจารย์ พระสมรับคำกราบลงแทบตักหนึ่งครั้งแล้วบ่ายหน้าออกจากวัด สูดหายใจเข้าจนสุดปลายลมแล้วค่อยๆผ่อนออกช้าๆ เป็นการทำสมาธิครั้งสุดท้าย แล้วจากนั้นก็จดจ่อกับการย่างเดินทีละก้าว แม้จะดูเชื่องช้าแต่กลับรวดเร็ว หลายต่อหลายกิโลเมตรพระสมก็หลุดพ้นจากเขตชุมชนคนเมืองเข้าสู่เขตบ้านนอกที่ถูกปิดล้อมด้วยป่าทึบและทิวเขา ทุกอย่างเหมือนจะเป็นไปได้ด้วยดี พระสมมาถึงป่าแห่งนี้ในเวลาก่อนเพลเพียงไม่นานแต่ทันทีที่ก้าวเท้าหลุดจากขอบถนน นกแสกที่ปกติจะออกหากินในยามวิกาล กลับบินโฉบลงมาร้องแกวกๆใส่หน้าจนพระสมสะดุ้งเฮือก พระสมสามารถรับรู้ได้ด้วยวาระจิตว่าผืนป่าข้างหน้าที่ทอดยาวไปไกลสุดลูกหูลูกตานี้มีบางสิ่งบางอย่างเร้นกายอยู่ และตบะของตนที่เฝ้าฝึกฝนจนกล้าแข็งไม่น้อยมันคงสื่อไปถึงสิ่งลึกลับที่ว่าขนาดอยู่ไม่ได้ต้องออกมาต้อนรับกันถึงชายป่าริมถนนเช่นนี้ พระสมไม่ได้กริ่งเกรงแม้แต่น้อยกับยิ้มมุมปากอย่างท้าทายแล้วเพื่อเป็นการประกาศกล่าวว่า บุตรแห่งศาสดารูปนี้มีใจแน่วแน่แค่ไหน พระสมเหยียบเท้าสัมผัสผืนหญ้าที่เจือปนไปด้วยหนามไมยราบปกคลุมโดยไม่มีชะงัก ทันทีนั้นบังเกิดลมพายุพัดอื้ออึงต้นไม้ต้นตอกเสียสีกันเอียดอาดฟังดูคล้ายเสียงของสัตว์ร้ายอสุรกายที่ข้ามควรเชื้อเชิญมนุษย์ใดๆไม่ว่าจะเป็นพระหรือโยมที่กล้าย่างกรายเข้ามาให้สู่ความตาย พระสมนั่งพักกายกางขายังหนองแห่งหนึ่ง ดื่มน้ำจากกระติกพอให้ชุ่มคอ มองฟ้ามองฝนซึมซับเอาความสดชื่นจากธรรมชาติที่เวลานี้สงบนิ่งดังที่ป่าโป่งทั่วไปควรจะเป็นก่อนจะเริ่มออกเดินทางอีกครั้ง เป้าหมายที่วางไว้คร่าวๆและไม่ได้หวังให้เป็นไปตามนั้นทุกประการคือ การข้ามเขาสักลูกก่อนค่ำวันนี้ และด้วยร่างกายที่มีอาหารไปหล่อเลี้ยงเพียงวันละมื้อ พระสมสามารถเดินลาดป่าตัดทางด่านขึ้นไปถึงยอดเขาได้ในช่วงบ่ายสามกว่า นั่นหมายความว่าคืนนี้จะต้องปักกลดพักผ่อนเสียบนยอด จะเดินดุ่มลงเขาแต่ให้รีบเพียงไหนก็ไม่มีทางไปถึงได้ก่อนมืด หลังจากพิจารณาพื้นที่โดยรอบแล้วแรงกดดันปริศนาที่สื่อออกมาบ่งบอกอย่างชัดแจ้งว่าการจะจำวัดบนยอดเขาแห่งนี้ดูจะไม่ใช่การง่ายนักแต่ก็อย่างที่บอกไป พระสมหาใช่พระหนุ่มธรรมดาธรรมดาไม่ ผีสางนางไพรผีหาตายโหงต้องหวั่นเกรงตั้งแต่สมัยที่เป็นสามเณร คาถาอาคมมีเก็บไว้ในพุงเป็นพันบท แรงกดดันข่มขู่เพียงแค่นี้ไม่ใช่ปัญหาที่จะทำให้ขยาดกลัวจนเหงื่อตกได้เลยแม้แต่น้อย หลังจากปักกลดจัดการปูผ้าสำหรับกราบพระสวดมนต์และนั่งสมาธิแล้ว พระสมพรมน้ำจากกระติกลงในผ้า เช็ดเนื้อเช็ดตัวเช็ดเหงื่อปล่อยให้ร่างกายหายเหนียวแล้วจึงเริ่มสวดมนต์ก่อนพระอาทิตย์ตกดิน บทแล้วบทเล่าพระคาถาแล้วพระคาถาเล่าที่ถูกงัดออกมาพร่ำบ่นกินเวลาให้ล่วงเลยไปจนพบค่ำ พระสมลืมตาจัดการก่อกองไฟเพื่อสร้างความอบอุ่นและไล่แมลงจากนั้นก็นั่งขัดสมาธิหลับตาฝึกการเข้ายานต่อไป เพียงไม่นานในการเข้ายานอยู่กับสมาธินั้น ในภวังค์จิตของพระสม บังเกิดเห็นผู้คนเรือนสิบทั้งพระทั้งฆราวาสเดินวนไปเวียนมารอบๆกฏ เสียงบ่นพึมพำว่าให้ออกไปเสีย ที่นี่อันตราย กึกก้องไปทั่วบริเวณ อีกทั้งรูปลักษณ์ของแต่ละตนยังอยู่ในลักษณะที่น่าเกลียดน่ากลัว บ้างมีแผลเวอะตามหน้าท้อง บ้างต้นคอถูกกัดจนฉีกขาดเลือดไหลอาบ บ้างแขนขาหรือแม้กระทั่งศีรษะขาดหายไปอวัยวะไม่ครบถ้วนสมบูรณ์เหล่านั้นคือดวงวิญญาณที่พาตนเองมาตายที่นี่ และยังคงต้องวนเวียนสิงสู่อยู่ในที่แห่งนี้ไม่อาจล่วงพ้นไปสู่สุคติได้ แต่จะเกิดจากสิ่งใด เพราะจิตใจแค้นที่ตายก่อนวัยอันควรหรืออำนาจเร้นลับบางอย่างที่กดตึงขึงขังเอาไว้อันนี้ก็ไม่อาจรู้แน่ พระสมไม่ได้พูดคุยเจรจาสนทนาไถ่ถามเพราะเพียงเท่านั้นก็รู้แจ้งแล้วว่า เหล่านั้นเป็นวิญญาณตกทุกข์ ทำการแผ่เมตตาจิตแบ่งกุศลที่ตนได้ประกอบมาตั้งแต่ต้นจนกระทั่งเดี๋ยวนี้ให้ทุกๆดวงวิญญาณที่เดินล้อมเดินร้องโหยหวนอย่างน่าเวทนานั้นได้เสวยและล่องลอยสู่ภพภูมิของตนได้อย่างถูกต้อง เพียงไม่นานทั่วทั้งป่าไม่ว่าจะเป็นภายในพระวังเจ็ดหรือภายนอกที่เป็นโลกแห่งความเป็นจริงก็ปราศจากร่างผีเหล่านั้น ทั่วอาณาเขตของป่ายามนี้มีเพียงความวิเวกเงียบสงัด พระสมถอนใจยาวและก้าวเข้าสู่สมาธิอีกครั้ง กลางดึกนั่นเองเสียงนกเข้าแมวร้องทักเกียนเยือกปลุกให้พระสมถอดจิตออกจากสมาธิแล้วก็ได้เห็นว่า แสงไฟที่เรียบหรี่เหลือเพียงฐานแดงในกองสาดส่องให้เห็นใครคนหนึ่งนั่งนิ่งอยู่หน้ากฎ ไอเย็นอำมหิตที่แผ่ออกมาจากร่างตรงหน้านั้นทำให้รู้ได้ในทันทีว่าไม่ใช่มนุษย์ ทำแบบนี้คิดดีแล้วหรือ ก่อกวนผู้ทรงศีลมันเป็นบาปมหันต์จากที่มีอยู่ก่อนก็มากพอแล้ว การกระทำครั้งนี้อาจทำให้ไม่ได้ไปผุดไปเกิดเชียวนะ พระสมเอ่ยบอกเสียงแผ่วเสร็จแล้วปิดเปลือกตาลงช้าๆ ออกไป ที่นี่เป็นถิ่นของกู ที่นี่เป็นบ้านกู ร่างที่นั่งนิ่งตรงหน้าตวาดลันเสียงเย็นเยือกก้องสะท้อนในราวภัย หมู่นกน้อยใหญ่ที่จับคอนนอนลังต่างแตกฮือบินหนีมืดฟ้ามัวดิน จากนั้นก็พุ่งเข้าหาอย่างรวดเร็ว ดวงตาสุกป่างแดงเพลิงนั้นเต็มไปด้วยความมุ่งหลาย แต่แล้วก็ต้องหวีดร้องโหยหวนสุดเสียงเมื่อก่อนจะได้สัมผัสมุ้งกดเพียงปลายนิ้วก็บังเกิดครอบแก้วปริศนาส่องแสงระยับเรืองรองป้องกันพระสมเอาไว้ นั่นเป็นอานุภาพของพระคาถากำแพงแก้วเจ็ดชั้นที่พระสมภาวนาด้วยเจ็ด แต่ดูเหมือนดวงวิญญาณแค้นจะยังไม่รู้แก่ความสำเนียก ยันกายลุกขึ้นได้ก็กลายร่างเป็นเสือใหญ่ตาแดงบ้า ร่างกายกำยำที่แผ่ไออำมหิตสยดสยองนั้นมีขนาดใหญ่โตพอๆกับวัวหนุ่มเต็มวัย พระสมเปิดเปลือกตาขึ้นจ้องมองด้วยอาการสงบ ก็จะเปล่งวาจาสนทนาด้วยอีกครั้ง อ๋อ นี่เองเหรอต้นเหตุการณ์ตายของดวงวิญญาณทั้งหลายเหล่านั้น ป่านี้เขาลูกนี้หรือลูกไหนๆก็เป็นพื้นที่ของกู กูอยู่มานานปกครองมาตั้งแต่เก่าก่อน ใครหน้าไหนที่บังอาจเหยียบเข้ามากูจะฆ่าให้หมด เสียงตวาดตอบอย่างเกรี้ยวกราดถูกพูดผ่านร่างของเสือใหญ่นั้น พระสมจ่องนิ่งเพ่งพินิจเข้าไปในดวงตาแดงก่ำก็เห็นภาพนิมิต เป็นผู้ชายผู้หนึ่งหนวดเขารุงรังสีเดียวกับเส้นผมที่ปล่อยยาวลงมาปกปิดใบหน้า เนื้อตัวของผู้ชายผู้นั้นไม่มีที่ว่างเลยสักนิด ทุกอนูถูกปกปิดด้วยรอยสักอักขระเลขยันต์จนมืดดำ ชัดแล้วว่าแต่เดิมสมิงตัวนี้เป็นมนุษย์มาก่อน และคงกลายเป็นเสือผีเสือร้ายเนื่องจากผิดคำคูหรือไม่ก็ถูกความชั่วร้ายของอวิชชาเข้าแทรก ฟังก่อนเท่าสมิง เราเป็นพระเจ้า รู้ใช่หรือไม่ หลายชีวิตที่ต้องตายด้วยมือของเจ้าเองก็เป็นพระเช่นกัน หากผู้ใดที่เคร่งเครียดกับสารพัดวิชาอาคมต้องมีพระรัตนตรัยเป็นที่ยึดเหนี่ยวอย่างเจ้า จึงลงมือกระทำเช่นนั้นลงไปได้เล่า ครูบาอาจารย์หรือจิตใต้สำนึกของเจ้าไม่ได้บอกหรอกหรือ ว่ามันเป็นสิ่งผิด มันเป็นบาป กูไม่สน สมิงร้ายตวาดกลับสิ่งที่มาพร้อมคำพูดซึ่งเต็มไปด้วยโทสะจริตนั้นหาได้มีกลิ่นเน่ากลิ่นคาวแต่มันยังแผ่อำนาจจนสั่งลมสั่งฟ้าให้พัดอื้ออึงพ่อข่มขวัญ พวกมันจะเข้ามาแย่งถิ่นที่อยู่ของกู กูต้องฆ่าให้หมด ใช่หรือ สิ่งที่เจ้าคิดนั้นใช่แน่หรือถูกต้องแล้วจริงๆหรือ พระสงฆ์องค์เจ้าที่ไหนจะเข้ามาหักร้างถางป่าอยู่อาศัยในที่แห่งนี้ เป็นพระก็ต้องอยู่วัด พวกท่านทั้งหลายเพียงใช้เขาลูกนี้หรืออีกหลายๆลูกเป็นทางสัญจรเพื่อขัดเกลากิเลสในตนเท่านั้น ส่วนชาวบ้านล้านช่องที่เจ้าฆ่าเขาก็ต้องเพียงการหาอยู่หากิน หาของป่าเอาไปขายไม่ก็เลี้ยงปากเลี้ยงท้องเพื่อประทังชีวิต มีใครคนไหนเล่าที่เขาต้องการแย่งที่อยู่อย่างเจ้าว่า หุบปาก มึงไม่รู้อะไรอย่ามาพูด หุบปาก สมิงร้ายตวาดลั่นยังเดือดดาลพร้อมกับคำรามลั่นจนป่าสะเทือน พระสมเห็นท่าว่าเพียงแค่การสนทนาซึ่งเป็นไม้นวมคงใช้ไม่ได้ ที่สุดจึงล้วงมือเข้าไปในยามควักเอาควายธนูทองแดงตัวขนาดหัวแม่มือออกมา บริกรรมพระคาถาประจุอาคมปลุกวิญญาณก่อนจะแหวกมุ้งกดแล้วโยนออกไป พริบตานั้นจากรูปหล่อควายขนาดย่อเท่าหัวแม่มือกลับกลายเป็นควายตัวใหญ่เขายาวงงปลายแหลม ร่างกายกำยำพอๆกับสมิงผู้ท้าชิง ซ้ำตามผิวหนังดำมาเมื่อเป็นมันวาวนั้น ยังปรากฏอักขระเลขยันต์สีแดงวับวาบ ควายธนูสะบัดศีรษะไปมาเล็กน้อยอย่างรำคาญใจก่อนจะพ่นลมฟืดที่มีเปลวไฟป่าปนพวยพุ่งออกจากจมูกแล้ววิ่งเหย่าเข้าหาสมิงร้ายอย่างรวดเร็ว ฝ่ายสมิงร้ายเองก็หาได้เกรงกลัว ย่อตัวลงเล็กน้อยแล้วกระโจนเข้าใส่เช่นกัน พลันเกิดเสียงกึกก้องกัมปนาท เมื่อหนึ่งสัตว์อาคมและหนึ่งสัตว์ผีสิงพุ่งเข้าปะทะกัน พระสมขบกรามแน่นไม่คิดว่าพลังของสมิงร้ายจะรุนแรงปานนี้ กำมือตั้งสองจนเหลืองซีดปากก็บริกรรมท่องบนพระคาถาเพื่อเสริมแรงให้ควายธนูอีกต่อหนึ่ง สมิงร้ายได้จังหวะขณะที่ควายธนูเริ่มอ่อนแรง มันอ้าปากคำรามลั่นแล้วฝังเขี้ยวลงที่ก้านคอจนจมมิด ควายธนูแผดเสียงร้องลั่นสะบัดจนหลุดแล้วเบี่ยงสะโพกให้อย่างรวดเร็ว และที่รวดเร็วเกินกว่าสมิงร้ายจะทันตั้งตัว ขาหลังของควายธนูก็ดีดขึ้นงัดเอากึ่งปลายคางกึ่งก้านคอจนสมิงร้ายร่างหมุนขวาง นั่นเป็นโอกาสที่ดีที่หาไม่ได้ง่ายๆ ทันทีที่สมิงร้ายร่วงลงสู่พื้นก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่ควายธนูแหวงกลับพุ่งเข้าใส่แล้ว เสียงเปรี้ยงสนั่นเมื่อปลายเขากระทุ้งใส่เนื้อหนัง แต่อย่างที่รู้กันว่าเสือตัวนั้นหาใช่เสือธรรมดา มันเป็นสมิง สมิงที่เกิดจากผู้เล่นอาคมเข้มขังจนเกินจะหักห้าม เนื้อหนังย่อมเหนียวคงทน แม้ปลายเข่าของควายธนูจะแหลมคมสักเพียงใด แม้อาคมที่พระสมประจุอัดแล้วพร่ำบ่นกำกับนั้นจะเข้มขังสักเพียงไหนก็ไม่สามารถทำอันตรายใดๆแก่มันได้มากไปกว่านั้น สมิงร้ายกระโจนถอยห่างจากควายธนูออกไปพอสมควร เสร็จแล้วพุ่งกลับเข้ามาตะบกกรงเล็บจิกข่วนเนื้อหนังสัตว์อาคมจนเกิดเป็นแผลฉกรรจ์ ครั้นแล้วก็ขยายร่างให้ใหญ่ขึ้นงับลงไปที่ก้านคออีกครั้ง ออกแรงบดกำหักคอควายธนูจนมันเกิดเสียงกรอบดังลั่น เท่านั้นเองควายธนูของพระสมก็ล้มทรุดแน่นิ่งและหายไปในพริบตา สมิงร้ายแยกเขี้ยวคำรามอย่างผู้มีชัยย่างสามขุมเข้าหาพระสมด้วยการกำเริบ ทันใดนั้นด้วยว่ามันไม่ทันระวังตัว อยู่ดีๆร่างกำยำใหญ่กว่าเมื่อครู่ถึงเท่าตัวก็ปลิวเหวอลอยคว้างไปในอากาศแล้วร่วงลงกระแทกกับต้นไม้ด้านข้างหักโค่นดังสนั่น พริบตานั้นเจ้าของการโจมตีก็ก้าวออกมาจากเงามืด สมิงร้ายผวาเฮือกเมื่อเห็นว่าตนเองถูกโจมตีโดยใครและอะไร มันเป็นยักษ์ใหญ่ที่ย่อขนาดให้สูงกว่าร่างมนุษย์ธรรมดาเพียงสองช่วงตัวเท่านั้น เพราะว่าฤทธาแห่งยักษ์สาไม่ได้ถูกสะกดกั้นตามขนาดตัวแต่อย่างใด สมิงร้ายค่อยๆยันกายลุกขึ้นอย่างยากลำบาก การโจมตีเมื่อครู่แม้จะไม่สร้างบาดแผลแก่ผิวหนังจนเกิดเลือดแต่ก็เล่นเอาซี่โครงม้ามข้างในรวนไปไม่น้อย พญายักษ์ผู้น่าเกรงขามผายมือขวาไปด้านข้างพันมวลอากาศตรงนั้นม้วนตวัดพัดเกี่ยวบิดเบี้ยวก่อตัวเป็นตะบองเหล็กแดงเพลิงที่มีหนามเป็นเพชร สัญชาตญาณชั่วร้ายไม่ได้เกรงกลัวเลยแม้แต่น้อย ถึงแม้จะรู้ว่าศัตรูตัวใหม่นี้ตนเองไม่สามารถเอาชนะได้ แต่สมิงก็ไม่ยอมทิ้งลายม้วนหัวม้วนหางหนีไปไหน ตั้งท่าได้ก็คำรามลั่นกระโจนเข้าใส่แต่ยังช้ากว่าพญายักษ์ เอี้ยวตัวที่เงื้อแขนเหวี่ยงตะบองฟาดเปรี้ยงลงมากลางหลังของมันอย่างพอเหมาะพอเจาะ ผลคือสมิงร้ายร่างกระแทกผืนจนดินสะเทือนฝุ่นตลบ พญายักษ์ยังไม่สาแก่ใจ หน้าที่ของตนเองเมื่อถูกเรียกใช้คือจัดการศัตรูของนายให้สิ้นซาก ใช้มือทั้งสองข้างที่กำยำและเต็มไปด้วยลวดลายกระหนก จับด้ามตะบองชี้ปลายดิ่งลงพื้นเหงือขึ้นสุดแขนแล้วก็ทุ้งลงมาสุดแรง สมิงร้ายที่เจ็บหนักอยู่ก่อนแล้วหมดโอกาสที่จะหนีพ้น ร่างของมันถูกกระทุ้งเพียงครั้งเดียวก็กระอักเลือดออกมากองโต ขาหลังสั่นแล้วริกนอนแน่นิ่งถูกปลายตะบองกดเอาไว้แบบนั้น พระสมถอนใจโคลงศีรษะสายตาเศร้าขึ้นเดินไปยืนอยู่ข้างร่างเสือใหญ่ที่สั่นกระตุกคลางหึมหึมในลำคอ เวรกรรมจริงหนอ เวรกรรมจริงๆพระสมพูดจบก็จัดการใช้กิ่งไม้วาดยันต์สะกดล้อมรอบสมิงร้ายเอาไว้ พญายักษ์ค่อยๆอันตรธานหายไปกับธาตุอากาศ สมิงร้ายพยายามอย่างที่สุดเพื่อจะผงกศีรษะขึ้นแต่ก็ไม่สำเร็จ ความเสียหายที่เกิดขึ้นกับร่างกายรุนแรงเกินต้าน ที่สุดก็คืนร่างเป็นมนุษย์ชราผมเผ้ารุงรังดังเดิมแต่ดวงตายังแดงวาบสุกปังเพราะเขาไม่ใช่มนุษย์ เราหาได้มีใจคิดเข็นฆ่าเจ้าไม่ ที่เป็นเช่นนี้ล้วนเกิดแต่กรรมทั้งสิ้น สุดท้ายก่อนเจ้าจะสิ้นใจเราขออุทิศกุศลที่มีเพื่อปลดบ่วงพันธนาการใดๆก็ตามที่รั้งเจ้าไว้ให้ไปสู่ภพภูมิที่เหมาะสม ชดใช้กรรมที่ทำมาหมดสิ้นเมื่อใดก็ให้เวียนว่ายตายเกิดตามวัฏจักรที่ควรจะเป็นต่อไป สัพเพสัตตา พระสมกล่าวกับชายชราปีศาจด้วยอาการอ่อนโยนและมีเมตตา ก่อนจะแผ่กุศลอุทิศบุญให้ ผ่านร่างของเขาก็ค่อยๆเลือนกลายเป็นแสงสว่างมัวๆแล้วจางหายไป เหลือเพียงโครงกระดูกมนุษย์เหลืองคล้ำดำซีดกองอยู่ตรงนั้น พระสมอธิษฐานจิตบังสุกุลส่งวิญญาณอีกครั้งแล้วจัดการสุมไฟเผากระดูกนั้นเสีย รุ่งเช้า รุ่งเช้าพระสมออกเดินทางลงจากเขา ถึงพื้นราบก็ตัดออกป่าโป่งเลียบถนน ผ่านหมู่บ้านแล้วหมู่บ้านเล่า พักปักกดคืนแล้วคืนเล่า ที่สุดในอีกสิบห้าวันต่อมาก็ถึงวัดหลังที่ว่า ชาวบ้านละแวกใกล้เคียงเมื่อรู้ว่าจะมีพระมาจำพรรษาอยู่ก็ดีใจ บอกว่าแต่ก่อนมาหลังวัดนี้ไม่เคยมีพระรูปใดอาศัยอยู่ได้เลย ไม่ตายก็ต้องกระเจิงหนี ทิ้งข้าวของกันกลางดึก พอสอบถามก็บอกว่าเพราะปีศาจร้ายสมิงตัวใหญ่เข้ามารังควาน พระสมสอบถามเอาความจริงว่าชาวบ้านรู้หรือไม่ว่าสมิงที่ว่ามาจากไหนหรือเป็นผู้ใดกัน ซึ่งคำตอบที่ได้รับคือรู้ สมิงตัวนั้นชาวบ้านเชื่อกันว่าคือปู่ทรง เป็นชายชราผู้มีคาถาเข้มขลัง แต่ก่อนเคยมีชีวิตอยู่ในหมู่บ้านนี้แต่ตายไปหลายสิบปีแล้ว ที่ดินของปู่ทรงชาวบ้านเห็นพ้องต้องกันว่าควรนำจะมาสร้างเป็นวัดประจำหมู่บ้าน แต่พอแล้วเสร็จกลับไม่มีพระจำพรรษาได้เลย ที่สุดก็ต้องปล่อยให้รกร้างอย่างที่เห็น พระสมได้ยินเช่นนั้นก็นิ่งไป เหลียวมองพื้นที่วัดซึ่งส่วนใหญ่รกร้าง กุฏิศาลากลายเป็นซากปรักหักพัง มันมีพื้นที่เชื่อมต่อกับป่าใหญ่ป่าเถือบรวมถึงภูเขาอีกหลายลูก ซึ่งหนึ่งในภูเขาที่ว่าก็คือลูกที่ท่านปักกลดจำวัดในคืนแรก อ๋อ เพราะอย่างนี้ไงเล่าสมิงที่ว่าปรามาสว่าตนและพระอื่นๆจะมาแย่งถิ่นที่อยู่อาศัย ก็เล่นเอาของเขามาสร้างเป็นศาสนสถานไม่ยอมขอก่อน พระสมรำพึงในใจ สมิงร้ายคงสัมผัสได้ถึงเจตนารมณ์ของพระสม จึงถือโอกาสออกจากวัดอันเป็นที่สิงสถิตพุ่งเข้ามาขัดขวาง ความขาดเขาความชั่วร้ายที่ก่อกินจิตใจมานานปี ยึดเอาเขาหลายๆลูกที่มีพื้นที่เชื่อมติดกันเป็นของตนเสีย ใครพลัดหลงเข้าไปต้องเป็นเข็นฆ่าล้างผลาญจนหมดสิ้น ไม่ต้องห่วงแล้วล่ะโยม แต่นี้ต่อไปฉันจะมาอยู่ที่นี่ ยังไงก็ขอแรงพวกโยมช่วยกันซ่อมแซมเสียหน่อย อะไรที่พังแล้วพอซ่อมได้ก็สร้างเสียใหม่ อะไรที่เกินแก้ไขก็รื้อเสียแล้วค่อยหาวิธีสร้างเอา เจ้าของที่เขายกให้แล้วล่ะ พระสมว่ายิ้มน้อยๆ ก่อนจะวานให้ใครสักคนก็ได้ส่งข้อความกลับไปบอกหลวงพ่อสุรชัยว่า ตนถึงวัดร้างที่ว่าแล้ว ต่อไปภายหน้าอาจต้องรบกวนจิตศรัทธาโยมสงฆ์ของพระอาจารย์ มาช่วยกันทำนุบำรุงให้วัดนี้กลับเป็นวัดได้อีกครั้งดังเดิม เรื่องราวก็มีเท่านี้ครับ พระสมผีบ้าขอบพระคุณครับ